สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะค่ะมื้อนี้นัดคืออยากกินอันนี้เนาะค่ะเอ่อน้ำปลาร้ากระเทียมดองค่ะพี่น้องอ่าราด อ่า เส้นอ่าวุ้นเส้นนะคะพี่น้องใส่กุ้งสะดุ้งจ้ะมาเด้อจ้ะ ก็ มีผักชีจีนเนาะค่ะ เอ่อกะหล่ำสีม่วงจ้ะพี่น้องกะหล่ำปีฝรั่งจ้ะเอ่อแตงกวาดองจ้ะ มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องแล้วก็นี่กระเทียมดองเป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้องจ๋า ซิมแล้วเป็นตาแซ่บจ้ะวะ <laughs> คืออยากจะมื้อนี้กุ้งสะดุ้งแบบว่าเอาไปสะดุ้งใส่น้ำแป๊บเดียวแล้วก็มาแช่น้ำเย็นแต่ว่า ก่อนเฮ็ดก็ นัดล้างด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ อ่าเฮ็ดให้กุ้งบ่คาวเนาะค่ะก่อนไปกินก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดเนาะค่ะทุกคลิปเวลานัดโหลดคลิปลงเนาะจ้ะและที่สำคัญเนาะค่ะจะได้ก็ฝากซอยเบิงอ่าหนังขายยาให้เด้อค่ะฝากเบิงโฆษณาให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอย่ากดข้ามนัดเด้อจ้ะจะได้นะกะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เบิงคลิปนัดจบเนาะค่ะอ่ะมาบอกความยาวสาวความเยอะมากินเลยค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเอ่อทางอเมริกาเนาะค่ะทุกๆประเทศค่ะเยอรมันสวีเดนทุกๆประเทศเนาะค่ะ ทางประเทศอังกฤษก็มากินนำกันเด้อจ้ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะญาติๆนัดมาเด้อจ้ะมากินกันนัดเด้อจ้ะกุ้งสะดุ้งจ้ะพี่น้องสะดุ้งใส่น้ำมาแซ่บๆพี่น้องจ้า น้ำลายแตกสดๆ <laughs> อืม แซ่บ บ่ต้องเฮ็ดให้กุ้งเขาสุกจ้ะพี่น้อง แค่สะดุ้งกับน้ำ อันนี้คือ ตอนแรกว่าสิเส้นข้าวปุ้นก็เลยเดี๋ยวเห็นเส้นวุ้นเส้นจ้ะพี่น้อง ก็เลยลองเฮ็ดอ่าใส่ราดใส่วุ้นเส้น สุดยอด กุ้งสะดุ้ง แตง อืม ไปดูจ้ะพี่น้องจ้า ส่วงพอดีจ้ะพี่น้อง เลิกงานไม่เมื่อย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะผู้ใดบ่กินมือ <laughs> อืม กุ้ง ให้พ่อกระรำชื่อม่วง เด้งๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม เบิ่ง อืม เนื้อกุ้งหวานแซ่บ ปลาร้านัวๆพี่น้อง อืม กระเทียมดอง เพื่อเป็นขนาดเนี้ยพยายามหุบนิ้วก้อยมันกระเด้งขึ้นพี่น้อง อืม แซ่บ อืมอยากสดน้ำนะพี่น้อง นวดค่ะ อืม โอ้ย นัวปลาร้าพี่น้อง น้ำเข้มข้นเลย น้ำนัวๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ มาเด้อจ้ะ กินมาสุภาพต้องขอโทษขออภัยนะจ๊ะ สุดยอด แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บนะจ๊ะ เผ็ดนัว อืม กุ้ง นัว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเป็นน้องจ้า จ้าพี่น้องจ้า Natta ก็อิ่มแล้วค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวเนาะจ้าพี่น้องจ้าจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Natta โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ